พี่ซาลูแมนบอกว่าชาตินี้จะได้ซื้อขายกันไหมดูถูกใจอะไรก็ยากเหลือเกินไม่นิยมเยอะกว่านิยม
พี่ ไม่ต้องให้ผมเช่าหรอก เพราะพี่ คิดแต่มุมลบของคนอื่นเขาไง พี่เก็บความสุขของพี่ไว้เนาะ เราเก็บความสุขไว้ซึ่งกันและกันเนาะเรื่องเช่าซื้อก็ตัดกันออกไปเนาะ พี่จะให้ผม บ้าเช่าทุกองค์เลยไง อืม
เอาตังค์ที่ไหนมาใช่ไหมอาจารย์
พี่มาเช่าดิ
เอาตังค์ที่ไหนมาเช่า
คุณอาสมเด็จองค์ละพันสอง อยากให้เช่าไหมใครจะไปอยากให้พี่เช่าอ่ะผมซื้อองค์เป็นล้าน ผูผูพังพังผมซื้อองค์หลายๆแสน พี่จะมีปัญญาซื้อไหมเนี่ยผมถามนี่อ่ะเนี่ย องค์ละล้านเนี่ย มันจะถูกใจง่ายแล้วมันก็จะไปเจอกันที่ไหนอ่ะปะโถ พี่ใช้ พี่ไปแบกเงินมาซื้อดิเนี่ยองค์ละล้านพออ่ะไม่ต้องล้านสองล้านสามล้านหรอก ปะโถ คอมเมนต์แบบนี้ เอาจริงๆอ่ะพี่ลองคิดดูเอา เนี่ย แล้วพี่ไปซื้อเขาได้มาพันหนึ่งอะพี่ ลุงองค์ละพันไปผมเหมาหมดเลยปะ พี่ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์นะพี่ผมเห็นพี่ใจคอคับแคบโคตรๆเลยฟังแล้วมันแบบโอ้โหเนี่ยเครียดจริง
เครียดจริง
ปะโถ
เครียด
เมื่อกี้เนี่ยอารมณ์ดีนะแต่ฟังดูแล้วแบบแล้วพี่จะไปซื้อพี่มาซื้อเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมจะติดต่อลุงให้เอาไหมองค์ละสองพันสามพันเนี่ย ติดต่อลุงให้เดี๋ยวผมติดต่อให้มีเป็นคนมีเป็นพันๆเป็นหมื่นๆองค์เลย พี่ซื้อเปล่า
เครียดเลยตอนนี้
ปะโถ เออพี่ซื้อง่ายพี่ก็ไปตั้งโต๊ะซื้อแล้วก็แบกเงินมาเป็นตู้คอนเทนเนอร์มาซื้อเขา เออเขาก็แห่ไปขายพี่เองอะ
ซื้อทุกองค์
เออพี่ขอให้เก่งเหมือนกับสิ่งที่พี่พูดออกมา พี่ทำอาชีพอะไรพี่ก็รุ่งเรืองหมดอะผมเชื่อผมเนาะแต่ถ้าเกิดพี่แบบ เป่าออกมาอย่างเดียวเลยอะ นึกออกป่ะมันก็อย่างที่พี่อยู่อะแหละ ผมไม่รู้ว่าพี่เป็นยังไงแต่ผมมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ พี่ดูถูกคนอื่นก็ไปหมดอะ พี่ไปตั้งโต๊ะอะแล้วรับซื้อเนาะ แล้วก็เช่าเขาแบบเนาะดูแลเขาดีๆนะเช่าไปเลยพี่เช่าง่ายๆแบบสไตล์ที่พี่พูดอ่ะ เออนะ
แห่ไปแน่นอน
แล้วพี่ก็เดี๋ยวผมจะแห่ไปด้วย นะ เป็นโกดังเลยพี่พี่ปะโถพี่ลองฟัง แล้วก็คอมเมนต์แบบโอ้โหไม่ตอบมั่งอะไรมั่งจะซื้อโอ้โหพี่เอ้ย พี่ไปซื้อของพี่เถอะพี่ไปขายของพี่เถอะเนาะ ปะโท ใจคอมันจะคับแคบเลยขนาดนั้น พี่มาตรฐานพี่ก็ไปเช่าของพี่เนาะ พี่ก็ไปซื้อง่ายๆของพี่ เนาะ พี่ซื้อดีๆนะซื้อเยอะๆนะ พี่ซื้อดีจริงๆผมจะเอาพระไปขายพี่ด้วย เอาจริงๆพี่ซื้อง่ายๆซื้อดีๆนะ เออเดี๋ยวผมจะได้เลิกได้ ซื้อสักสามพันนะ ไม่ได้สามพันบาทนะสามพันล้านนะ พูดไปได้พูดไปเรื่อยพี่เอ้ย รักนะรักทุกคนนะแต่ว่าสิ่งที่บางทีอย่าไปดูถูกคนพี่เชื่อผมคนเนี่ยอย่าไปดูถูก คนที่มาทานทุเรียนน่ะผมพูดจริงๆนะ คนที่มาทานข้าวอยู่ข้างหลังอ่ะบางคนลูกค้าผมจริงๆอ่ะบางคนมีเป็นหมื่นล้านจริงๆนั่งทานข้าวกับพี่อ่ะ เขาใส่เขานั่งรถไฟฟ้ามา มีเป็นหมื่นล้านจริงๆปะโถ ปะโถ พี่ไปดูถูกคนอื่นเขา ทำงานมันง่ายขนาดนั้นเหรอพี่ เห็นคอมเมนต์มาแต่ละอันเดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็ว่า คนอื่นเขาแบบเออเขาตั้งใจเขาทำงานโอ้โหกว่าจะ ดูได้องค์กว่าจะส่องได้องค์เจอโอ้โหมันยากนะ ต้องใช้สมาธิต้องใช้ตังค์ด้วยเนาะบอกตั้งแต่วันนู้นแล้วบอกไม่ต้องถามหรอกพี่ถามแล้วก็โมโหใส่คนอื่นเขา แย่มากเลย